ดูบรรยากาศที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ แต่ละคนเขาก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป หลังจากที่เครื่องบินลงจอดแล้ว หรือตอนที่เครื่องบินจะออกนะคะ หลากหลายหน้าที่นะคะ หนึ่ง คนที่ต้องมาเตรียมเติมน้ำมัน เตรียมรถมารับกระเป๋า นะคะ ดูค่ะ ตอนนี้ดูนะคะ ทางด้านหน้าเครื่องบินนะคะ ด้านข้างฝั่งเนี้ย ที่มีคนงานเสื้อ เอ่อกั๊กสีเขียวๆสองคน เขาเริ่มรับกระเป๋าแล้วค่ะ เนี่ยกระเป๋าเริ่ม ไหลลงมาละ เห็นไหมคะ แล้วมี คนงานอีกคนหนึ่งอยู่ข้างในในท้องเครื่องบินนะคะ คนนั้นเขาจะเป็นคนที่ทยอยเอากระเป๋าลงมา ดูนะคะ เขาไม่ได้ทำแบบนุ่มนวลนะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าเดินทางของพวกเราเนี่ยต้องแข็งแรงด้วย ดูเขาจับโยนจับโยนเลยนะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ เนี่ยด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ ก็มี รถที่ไปรอกระเป๋าอยู่ตรงนั้น ฝั่งนี้ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีคนอยู่ข้างในท้องเครื่องนะคะ เขาจับกระเป๋าโยน โยนลงโยนลงให้มันไหลเลื่อนลงมาตามสะพานนะคะ แล้วสองคนอยู่ด้านล่างก็ยกกระเป๋าโยนขึ้นกระบะเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะคือ เอ่อ บรรยากาศ ของ เอ่อการทำงานหลังจากที่เครื่องจอดแล้ว เวลาเขาเอากระเป๋าลงจากเครื่องนะคะ อันนี้หมายถึงเอ่อกระเป๋าที่เราโหลดใต้ท้องเครื่องนะคะ พอเครื่องมาจอดแบบเนี้ยก็ต้องมีรถมารับนะคะ เขามาขนเข้าไป แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะไปใส่ตรงสายพานรับกระเป๋านะคะ ที่นี่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีค่ะ